หัวใจมีทั้งหมด สี่ ห้อง ประกอบด้วย หนึ่ง ห้องบนขวา สอง ห้องล่างขวา สาม ห้องบนซ้าย สี่ ห้องล่างซ้าย เส้นเลือดที่สำคัญมีอยู่ หนึ่ง เอออร์ตา สอง พัลโมนารีอาร์เทอรี สาม พัลโมนารีเวน โดยที่หลอดเลือดเอออร์ตาเป็นหลอดเลือดที่ใหญ่ที่สุดของเส้นเลือดแดง ส่งเลือดออกจากหัวใจไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ส่วนพัลโมนารีอาร์เทอรีเป็นเส้นเลือดที่รับเลือดจากหัวใจห้องล่างขวา แล้วนำเลือดไปยังปอด พัลโมนารีเวนเป็นเส้นเลือดที่นำเลือดที่มีออกซิเจนสูง กลับจากปอดเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย เมื่อเทียบความหนาของหัวใจแล้ว ห้องล่างซ้ายจะมีผนังหนาที่สุด เพราะต้องทำงานหนักที่สุดในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกาย จึงทำให้มีผนังที่หนา เมื่อเราฉีดน้ำผ่านไซริงเข้าหัวใจห้องบนขวา น้ำจะไหลออกมาทางเส้นเลือดที่ชื่อพัลโมนารีอาร์เทอรี เป็นเส้นเลือดแดงที่นำเลือดออกซิเจนต่ำไปฟอกที่ปอด เมื่อเราฉีดน้ำผ่านไซริงในหัวใจห้องบนซ้าย น้ำจะไหลออกมาทางเส้นเลือดที่ชื่อเอออร์ตา คือเส้นเลือดที่ส่งเลือดออกจากหัวใจไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เลือดจะเข้าหัวใจห้องบนขวา โดยรับเลือดจาก inferior vena cava และ superior vena cava เข้าที่ห้องบนขวา ผ่านลิ้นหัวใจที่ชื่อว่า tricuspid valve ลงมาที่ห้องล่างขวา แล้วจึงผ่านลิ้นหัวใจที่ชื่อว่า pulmonary semilunar ที่อยู่ตรงเส้นเลือด pulmonary artery เพื่อที่จะไปปอด เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนก๊าซโดยรับออกซิเจนและปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อแลกเปลี่ยนก๊าซเสร็จแล้วจะออกจากปอด ผ่านเส้นเลือด pulmonary vein เข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย ผ่านลิ้นหัวใจที่ชื่อว่า bicuspid valve หรือ mitral มาหัวใจห้องล่างซ้าย ผ่านลิ้นหัวใจที่ชื่อว่า aortic semilunar และผ่านไปยังเส้นเลือดเอออร์ตาแล้วส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ลิ้นหัวใจที่ชื่อว่า aortic semilunar มีลักษณะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว ประกอบด้วยสามแฉก และที่โคนของเส้นเลือดเอออร์ตามีรูเล็กๆ เพื่อรับเลือดเข้าไปเลี้ยงหัวใจ
สรุปผลการทดลองหัวใจ หัวใจมีทั้งหมด สี่ ห้อง หนึ่ง ห้องบนขวา รับเลือดที่มีออกซิเจนต่ำจากร่างกายที่มาจาก superior และ inferior vena cava สอง ห้องล่างขวา สูบฉีดเลือดไปสู่ปอด pulmonary artery สาม ห้องบนซ้าย รับเลือดที่มีออกซิเจนสูงจากปอดผ่าน pulmonary vein สี่ ห้องล่างซ้าย สูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย ผ่านเอออร์ตา มีผนังหนาที่สุด ฝั่งขวารับเลือดที่มีออกซิเจนต่ำจากร่างกาย และส่งไปฟอกที่ปอด ฝั่งซ้ายรับเลือดที่มีออกซิเจนจากปอดและส่งไปเลี้ยงร่างกาย ลิ้นหัวใจทำหน้าที่ควบคุมทิศทางการไหลของเลือด หัวใจห้องบนขวาไปหัวใจห้องล่างขวา มีลิ้นชื่อไตรคัสปิดเซมิลูนา หัวใจห้องบนซ้ายไปหัวใจห้องล่างซ้าย มีลิ้นชื่อไมทรัลหรือไบคัสปิดเซมิลูนา มีลักษณะเป็นแผ่นลิ้นรูปสามเหลี่ยมบางๆ ห้องล่างขวาไปหลอดเลือดแดง พัลโมนารีอาร์เทอรี มีลิ้นที่ชื่อว่าพัลโมนารีเซมิลูนา ห้องล่างซ้ายไปเอออร์ตา มีลิ้นชื่อว่าเอออร์ติกเซมิลูนา มีลักษณะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว ประกอบด้วยสามแฉก และโคนของเส้นเลือดเอออร์ตามีรูเล็กๆ เพื่อรับเลือดเข้าไปเลี้ยงหัวใจ ฝั่งขวาจะมีไตรคัสปิดเซมิลูนาสามแฉก และพัลโมนารีเซมิลูนาสามแฉก ฝั่งซ้ายจะมีไมทรัลเซมิลูนาสองแฉก และเอออร์ติกเซมิลูนาสามแฉก ดังนั้นลิ้นฝั่งซ้ายต้องรับแรงดันมากกว่าฝั่งขวา เพราะต้องสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกาย
Superior และ Inferior vena cava จะรับเลือดเข้าสู่หัวใจห้องบนขวา ผ่านลิ้นไตรคัสปิดลงมาที่หัวใจห้องล่างขวา ผ่าน Pulmonary semilunar ในเส้นเลือด Pulmonary artery ไปที่ปอด จากนั้นก็เข้า Pulmonary vein Pulmonary vein เสร็จแล้วก็ไปที่หัวใจห้องบนซ้าย ผ่านลิ้นไบคัสปิด หรืออีกชื่อหนึ่งคือ mitral ไปที่หัวใจห้องล่างซ้าย แล้วก็เข้า aortic semilunar ที่อยู่ใน aorta แล้วส่งเลือดไปทั่วร่างกาย
ค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายการทำงานของหัวใจแล้วก็การที่เลือดจะเดินทางผ่านหัวใจนะคะ มาดูใกล้ๆนะ อ่า แท่งแก้วก่อนอื่นเลยเนี่ย อันนี้จะเป็นหัวใจด้านหน้านะคะ
อ๋ออันนี้ด้านหน้า
อ่าพลิกมาดูด้านหลังเนี่ยจะเป็นหัวใจห้องบนขวาถูกไหม ตัวตรงนี้น้องจะเป็นฝาฝาปิดอย่างนี้ อ่า เสร็จแล้วเลือดเนี่ยจะเข้า
โอเค อีกข้างหนึ่งเอาฟัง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 ไม่ไม่ขอฟังขวา ฟังเมื่อกี้ขอฟังเมื่อกี้ขอฟังอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้ย เอายังไง
โอเค
โดยเฉพาะแถวห้องน้ำนะ มันไม่เข้าใจผิดว่าเป็นทำแท้งมีคนทำแท้งในเรียนยุพราชคุณเคยทำแบบแบบนี้
แป๊บนึงนะใจเย็น
เพื่อนเราทิ้งไว้ให้เช็ด
ตรวจสอบกันใหญ่ที่ไม่มี ใครตายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
thank you เพื่อน
รูอยู่ เห็นรูไหม
เห็นกล้องไม่เห็น อ่าเห็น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 
เห็นนะ
ว่า โอเค
อันนี้ อ่ะ น้องจะค่อยๆไป อืม อ่า
วันจันทร์ภาคหนึ่งสอง ครูสอน